ดู เขาปล่อยวัวแหม มากินของเสียหายหมดเลย ดูสิ วัวไม่ใช่น้อยๆ เจ้าของวัวอยู่ไหนเนี่ย ของก็พัง พริกก็กิน ข้าวโพดก็กิน โห เดินเหยียบของเละเทะหมดเลย ทั้งต้นหงต้นหอม ดู วันนี้มาหมดทุกตัวเลย เนี่ย ดูสิ ดูเอา แสดงว่ามาทุกวัน อันนี้รองเมื่อกี้เนี่ยเต็มแล้วเนี่ย ดูสิมันทำรั่ว อันนี้ก็ล้มระเนระนาด พระเจ้า ดูค่ะ วัว วัวทั้งเหยียบทั้งกินเลย ต้นหอม ต้นหอมไทยนะคะนี่ เกือบหมดเลยนี่ โห เสียใจมาก ปลูกพริกยังไม่ได้กินเลย วัวกินก่อนแล้วนี่ เป็นลูกแล้วต้นนี้เป็นลูกเยอะอยู่ ต้นนี้ด้วย เหยียบ ลูกดกมากเลยต้นนี้ แล้วลูกก็กระเด็นหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ ทั้งแครงแครอท กินก็กิน เนี่ย วัวกินเนี่ย เนี่ยดูสิ เหยียบ ทั้งฝูงมา นี่ก็ช่วยไล่มาเข้าที่ของเขานะคะนี่ เจ้าของไม่มาดูเลย วัวหลุดออกไป น่าสงสาร หิวน้ำ